สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PingShiRo Channel ครับผมวันนี้อยู่กับเกม Nikke ครับผม วันนี้เกม Nikke ก็ได้มีการอัปเดตนะครับผมน้องลาปาร์ตตัวใหม่ครับผม เจ็บปวดกับเฮมรอบก่อนเหลือเกิน สี่หมื่น เพชร รอบนี้จัดมาสัก สามหมื่น สุ่มร้อยโลนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มหาน้องลาปาร์ตกัน สองเปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงไหมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูกัน มีให้ดูตัวอย่างตัวไหมอ่าตัวนี้เลยน้องลาปาร์ตผมกำลังต้องการเบิร์สสามอยากได้สักสามดาว เอามาทำ damage ยิงบอส หวังว่ามันจะมา วันนี้เราจะยังไม่รีวิวตัว เราจะยังไม่พูดถึงสกิล เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ตัวมารีวิวทีเดียวครับผม ไปะลุยกันเลยดีกว่า ลุย นี่ตั๋วฟรีที่ผมเก็บมาจากครั้งก่อนนะ ที่ไม่ได้สุ่มเฮมนะ มาเปล่า ตั๋วฟรีต้องมาดิ อือหือ แตกไปแล้วหนึ่ง ไม่มาว่ะไม่มา โอ้โห ตั๋วผมล่อไปแล้วอ่ะ เกลือแดก ใจคอไม่ดีเลย ใจคอไม่ดีเลย <laughs> เหมือนภาพเก่ามันย้อนมา ยังไง ยังไงครับผม มาไม่มา น้องลาปาร์ตโลลิต้องรักผม เอ้ย มาอยู่ โอเค ลาปาร์ตสามตัวไป มาหนึ่งเองอะแต่ก็ลุ้นได้อยู่
おっしゃー。
มิสซิลิก โอ้โห เป็นเตต้า วอลลุ่ม วอลลุ่มไหม
ねえ。
เป็นลูปี้ว่ะ โอ้ย เพิ่งจะได้ เพิ่งจะเคยได้ลูปี้ ไม่เคย ไม่เคยใช้เลย
使っちゃえば
เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลอง
本編になっちゃうんだよ。
อุ้ย ถ้า ถ้าได้มาเอามา combo กับลาปาร์ตได้เลยนะ เออ มันธาตุเดียวกันนะ โอ้โห สองเปอร์เซ็นต์ กูเอาอีกแล้วเหรอ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริงครับเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ต้องมาถามเลย โอ้โห ผมนี่ปาดเหงื่อเลย สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ จริงปะเนี่ย หลอกกันหรือเปล่า เนี่ย ตัวอื่นเขาแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม เขาออกมาได้ไง เออ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ โกหกหรือเปล่า เนี่ย รูปี้อยู่เนี่ย โอ้โห ไปครับผม โลที่สามสิบทองทอง ทองทอง โอเค มา ลาปาสามตัว <laughs> อยากได้ลาปาทั้งสามดาว อู้มาตัวแรกเลยว่ะ มิสซิลิก มิสซิลิก ยังไง ลาปาเปล่า ลาปาครับผม โอเค โอเคเลย โอ้โห มาแล้ว โลลิรักผม ผมว่าแล้ว ตุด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 นมนมมันไม่รักผมหรอก ต้องโลลิเท่านั้น นี่ โลลินี่ที่หนึ่ง โลลิเริ่มรักผม เกมรักผมแล้ว โอ้โห ลาปาสมาว่ะ สามโลเท่านั้น อื้อหือ ขออนุญาตแคปแป๊บ เก็บเพชรดีป่าวะ <laughs> ขอลองดูก่อน ขอลองดูก่อน ถ้าเกิดว่าได้ดาว ถ้าได้ ถ้าได้ดาวก็จะสุ่มต่อไปเรื่อยๆ มา มา อยากได้ดาวอ่ะ อยากได้สักสามดาวอ่ะ ได้ปะ ลาปาสามตัว ลาปาสามตัวได้ไหม โอ้โห ขอเยอะไปเหรอ โอ้โห อย่างเกลือ เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว ต้อง เราต้องเบรกก่อน เราต้องเบรกก่อน เปิดเท่าไหร่แล้วอะ สี่สิบโล มาหน่อย มาหน่อย ลาปาลูกพ่อ อือหือ เรียบร้อย ไม่น่าห้าวเลย แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วครับผม โห เปิดไปห้าสิบ ห้าสิบมาสองอ่ะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าอีกทีหนึ่งเราไม่มาผมพอละ อีกทีหนึ่งไม่มาผมพอนะ ถ้าหก ถ้าหกสิบไม่ได้สามผมว่าเรทแย่แล้ว อย่างน้อยก็สอง ยี่สิบมาหนึ่งก็ยังดีอ่ะ อืม เราต้องใช้ไม้ตายว่ะ ต้องใช้สูตรหมุน ปึ๊บ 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 ยังไง ลาปาสไหม ลาปาสมาไหม ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยแตก พอ เอ้ย ยังได้อยู่ ได้อยู่ อื้อหือ ยังได้คุณได้ไปต่อครับผม โอ้ ตัวแรก เอ้ย สองตัว มิสลิก ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ มิสลิกไว้ เอลิเชียน ใครวะ ใคร อึนฮาวา ไม่ใช่ โอ้โห น้องคนนี้
一生懸命になります。
มิรันดาผม โอ้โห ตอนนี้สองดาวอะนะ
何でもご用命くだ
ถ้าอย่างงี้ วันก่อน วันก่อนสุ่ม สุ่มเพชรไปได้ ได้มิรันดามา เอ้ย ไม่ใช่สุ่มเพชร สุ่มหัวใจได้มิรันดามา เท่ากับว่านี่สองดาวนะ มิรันดาผม ต้องเอา สงสัยต้องเล่นแล้วมั้ง
ご命
มาหัวกับท้ายอ่ะ ตัวสุดท้ายคืออะไร
ご命
ลาปาสหรือเปล่า
無事
ขอร้องอ่ะ หนึ่งดาวก็ยังดี ยังอีก
会えてうれし
มิส นั่นแหละ ลาปาสชัวร์ ต้องลาปาสเท่านั้น ลาปาส yes
喜ぶがいい。
yes ลาปาสหนึ่งดาวครับผม
最高のヒーローが君たちにはついている。
ได้ใช้แล้ว เอามาแทนอลิสแล้ว เพราะอลิสผมหนึ่งดาวอยู่ ถ้าดาว ถ้าดาวน้อยกว่า เดี๋ยวดันพลังสู้ไม่ได้ อย่างน้อยก็หนึ่งดาวมาละ มาละ เท่ากับว่าตอนนี้ หกสิบมาสี่ครับผม หกสิบมาสี่ เฮ้ย เรทดีอยู่ โอเคอยู่ สงสัยลาปาเราต้องสามดาวแล้วแหละ จริงๆ จริงๆนะ ลาปาต้องสามดาวแล้วเว้ย <laughs> ปะปะปะลาปาสุดหมุนต่อสุดหมุน happy สุ่มได้ happy happy ครับผม ยังไง ยังไงครับผม มาไม่มา ลาปาสมาสองดาวไปสามดาวไป ฮึบเอ้ยมาอยู่ลาปาสชัวร์ ลาปาสสองตัวไปไม่ขออะไรเยอะขอสามดาวพอ โอ้ยมาตัวเดียวลุ้นได้อยู่ลุ้นได้อยู่ มามามาขอสามดาววันเนี้ย
よろしくお願い。
วันนี้ลาปาสต้องสามดาวอ่ะเพื่อนๆมิสซิลิกลาปาสโลลิรักผมชัวร์โลลิรักผมโลลิ
トリジャーイーグル。
yes สองดาว yes อือหืออือหือเดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวสามดาวครับผมเราจะมีคลิปรีวิวนะ เพื่อนๆรอดูเลยลาปาสผมสองดาวแล้ว
なん
สามดาวมันต้องมาว่ะตรงนี้อือหือ โลลิรักผมว่ะ แล้วผมก็รักโลลิด้วย <laughs> ดูจากดูจากหน้าล็อบบี้ก็รู้ เท่ากับตอนนี้เจ็ดสิบโล เจ็ดสิบโลมาห้าครับทุกคน เรทดีมากตอนนี้ ขอสามดาวไม่ขออะไรเยอะเลยขออีกตัวนึงนะลาปาสมาสูตรหมุนมา มา หมุนหมุนมาครับผม ยังไงลาปาสไหมมาไม่มาสามดาวไม่สามดาวมาลุ้นกันครับผมมา ลุย ฮึบ ฮึบโอ้โห แตกโอ้โหไม่แตกทองเลยเรียบร้อยอันนี้แตกเลย โอ้โหแล้วมาแค่สามตัวด้วยแย่แล้วทุกคน แย่แล้ว แปดสิบมาห้าตอนนี้แปดสิบมาห้าโอ้เหลือสองโลสุดท้ายอ่ะ เหลือสองโลสุดท้ายสรุปเราก็เปิดครบร้อยอยู่ดี หายใจเข้าลึกๆแล้วก็มาหาพี่ซะลาปาสจ๋ามา น้องลาปาสที่รัก สามดาวนะจ๊ะ จะบวกหนึ่งก็ได้นะมาแบบเบิ้ลเลยนะมาแบบเบิ้ลขอบอือหือ โอ้ยมาอย่างนี้มาชัวร์ถ้าเกิดว่ามันแตกอะแสดงว่าเป็นลาปาสหน้าตู้ถ้าเวลามันแตกอะต้องเป็นหน้าตู้ เออ สามดาวเว้ยสามดาว ขอละไม่ขออะไรเยอะเลยลาปาสเท่านั้น
ごめん。
เกมต้องรักผมสิผมรักเกมแล้วเกมก็ต้องรักผม มายังอีกยังไม่ถึงอีกมา มิส yes yes มิสลิกมิสลิกลาปาส โอเค
ことがいい。
วู้ฮู
これから
้
最高の
สามดาวครับผม
にはついている。
รอดูคลิปรีวิวสามดาวเลยว่าแรงขนาดไหน โอ้โหวันนี้เกมเขารักผมวะ วันนี้เกมรักผม หลังจากที่ผมรักเกมมาหลายสัปดาห์ <laughs> อุ้ยยังเหลืออีกนี่เปิดไปเก้าสิบ เก้าสิบมาเท่าไหร่วะเนี่ยเก้าสิบมาหกวะใช่เก้าสิบ เก้าสิบมาหกตัวลาปาสมาลาปาสมาสี่มีแรนด้าหนึ่งแล้วก็ลูปี้อีกหนึ่งตัวอุ้ยถ้ามาถ้าลาปาสมาเป็นบวกหนึ่งนี่อยากเห็นกันไหมครับอยากเห็นกันไหมอยากเห็นลาปาสบวกหนึ่งไหมบวกหนึ่งคออยากเห็นกันไหมครับผมอยากเห็นตอนรีวิวไหมไปะลาปาสต้องมานะเพื่อทุกคนครับผมบวกหนึ่งผมรู้ทุกคนอยากดูมาครับผมอุ้ยกดพลาดอ่ะเอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่เดี๋ยวก่อนโอ้ใจไม่นิ่งเลยอ่ะใจไม่นิ่งในตอนนี้ลุ้นบวกหนึ่งไม่เคยมีบวกหนึ่งมาก่อนยังไงบวกหนึ่งไม่บวกหนึ่งลาปาสต้องมาแล้วบวกหนึ่งเพื่อรีวิวทุกคนบวกหนึ่งครับผมต้องบวกหนึ่งเท่านั้นลาปาสเอ้ยโอ้โหแตกไหมไม่แตกด้วยหัวหัวแตก <laughs> จบแห้งตลอดเลยวะจบแห้งอีกแล้วโอ้โหชอบมาตายตอนสุดท้ายเท่ากับว่าหนึ่งร้อยได้ไปได้ไปหกตัวลาปาสสามตัวเอ้ยลาปาสลาปาสสี่ตัวก็โอเคนะโหคันไม้คันมือเลยอ่ะเดี๋ยวกูกดแลกร้านเดี๋ยวแลกร้านแม่งเลยไหมบวกหนึ่งอ่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
必要なものは何
ผมยังดองไว้อยู่นะ
何かお探しですか？
ผมยังดองไว้อยู่ผมไม่รู้จะแลกตัวไหนดีผมยังไม่เคยแลกเลยอะไอของพวกสองอันเนี้ยก็เก็บไว้ก่อนว่าตัวไหนจะขึ้นสามดาวได้จะได้เอาตัวนั้น
私が検索いたします。
<sighs> วันนี้เกมรักเราครับผมไม่ร้อนไม่ร้อนอ่ะแถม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 ครับผมแถมแถมแถมสุ่มเพชรมาของแถมอันนี้ลมอุ้ยเตต้าวอลลุ่มวอลลุ่มต้องขึ้นสามดาวแล้ววอลลุ่มครับผมวอลลุ่มไหมไม่ใช่
ランキングいちいの病魔も
เอ็กเซีย โอเคน่ารักก็เอาอยู่
実は一流ハッカーだったなんて。
หุยใส่กางเกงวะเนี่ยใส่แหละแหม
ねえ、自己紹
โอ้โหคิดว่าวอลลุ่มแล้ววอลลุ่มจะได้สามดาวอ่ะแถมอีกอันแถมอีกอันนะใจดีวันนี้อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีครับผมเรียบร้อยอารมณ์ดีแตก <laughs> ทำไมแบบตอนสุดท้ายแบบตอนจะปิดคลิปอะไรมันต้องแบบเกลือวะเมื่อกี้เมื่อกี้สุ่มโลสุดท้ายก็เกลืออันนี้เพชรสุดท้ายก็เกลืออันนี้ถึงไหมไม่ถึงก็โอ้โหวันนี้ดวงสุดยอดครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวลาปาให้ดูเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
に。